สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไม่รอให้มีใครเจ็บตายเทศบาลนครพิษณุโลกเร่งทาสีตีเส้นทางม้าลายเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณหน้าโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก ดอกเตอร์เปรมฤดีชามภูนศนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนางสาวณัฐรัตน์ชามภูนศรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกร่วมตรวจสอบงานทาสีทางม้าลายเพื่อเป็นการเพิ่มความชัดเจนของเส้นทางม้าลายให้มีการระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ยานยนต์หรือผู้คนบนท้องถนนโดยลายสีขาวของทางม้าลายจะสะท้อนแสงทำให้มองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนหรือบริเวณสถานที่ที่ไม่มีแสงไฟอีกด้วยซึ่งในพื้นที่เขตเทศบาลนครพิษณุโลกยังมีอีกหลายจุดที่จะต้องได้รับการปรับปรุงทางม้าลายให้มีความชัดเจนให้สามารถมองเห็นได้ง่ายช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในการข้ามถนนดอกเตอร์เปรมฤดีกล่าวว่านอกจากการปรับปรุงทางม้าลายแล้วการใช้รถใช้ถนนอย่างมีน้ำใจต่อกันก็เป็นสิ่งสำคัญการมีวินัยไม่ประมาทรวมถึงการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเกิดเหตุขึ้นมาแล้วมีแต่เรื่องน่าเสียใจขณะนี้ได้รับการร้องขอจากพี่น้องประชาชนในหลายช่องทางต้องการให้เทศบาลนครพิษณุโลกเข้าไปปรับปรุงทางม้าลายตามจุดสำคัญต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่เทศบาลนครพิษณุโลกจะดำเนินการสำรวจรวบรวมข้อมูลและเร่งปรับปรุงให้ครบในทุกจุดต่อไปส่วนในบางจุดที่มีความเสี่ยงสูงจะมีการพิจารณาปรับปรุงทางม้าลายแบบมีสัญญาณไฟกำหนดเวลาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ